ถ้าไม่มีกำแพงเมืองในอดีต อารยธรรมของคุณจะอยู่รอดได้นานแค่ไหน ใครคือคนแรกที่ใช้ดินเหนียว สร้างปราการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก เมื่อชุมชนเล็กๆ กลายเป็นเมือง พวกเขาก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคาม กำแพงเมืองแห่งแรก ๆ ของโลก ปรากฏขึ้นที่เมโสโปเตเมีย ประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล กำแพงที่โด่งดังที่สุดแห่งหนึ่งคือ กำแพงเมืองอูรุก ที่กษัตริย์ Gilgamesh สร้างขึ้น ว่ากันว่ากำแพงแห่งนี้มีความยาวถึง 10 กิโลเมตร และสร้างด้วยอิฐดินเหนียวตากแห้ง ชาวโรมันและกรีกพัฒนาการป้องกันให้ซับซ้อนยิ่งขึ้น โดยใช้หินและปูน เพื่อสร้างกำแพงที่ทนทานต่อเครื่องยิงขีปนาวุธ จนเข้าสู่ยุคกลางที่เกิดปราสาทหรือ castles ที่มีเชิงเทินและคูน้ำล้อมรอบ ป้อมปราการไม่ได้เป็นแค่แนวกั้น แต่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและอำนาจ ที่บอกว่านี่คืออารยธรรมที่พร้อมจะอยู่รอดตลอดไป จากอิฐดินเหนียว สู่ป้อมปราการที่ต้านทานกระสุนปืนใหญ่ ทุกกำแพงที่ถูกสร้างมีเรื่องราวการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดซ่อนอยู่ ถ้าคุณต้องสร้างกำแพงป้องกันอารยธรรมของคุณ คุณจะสร้างจากวัสดุอะไร คอมเมนต์มาบอกเราหน่อยนะ และกดติดตาม Origin Stories ไว้เลย